สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามคืนชกกันวันเสาร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชิคาระส่วนอาหารปีกไม้พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือลูฟี่ตองพัทลุงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินยออันดามันพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือวัชรพลสิงห์มาวินส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโวทีเด็ดเก้าเก้าพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือลมอีสานต่อเยี่ยมสวนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนครต่อเพชรตะวันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี วาย สองสี่ ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี วาย สองสี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง แอท พี วาย สองสี่ ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามคือชกกันวันเสาร์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับหรือว่าน่ารักอคำอินนะครับหรือว่าอวันเชิดส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชิคาระส่วนอาหารปีกไม้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับ ฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับอายุสิบเจ็ดปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงดักเตะดักต่อยดักแทงนะครับไล่แขนปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าเรือจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ใต้เพชรบุรีนะครับที่จังหวัดระยองนะครับมีคุณณัฐิสุวรรณมาโจนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเดโชสอเดชพันธ์นะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร เอส เค เอส ชกหนึ่งร้อยปอนด์นะครับแล้วก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็ไปตะเวนชกที่เวทีภูธรนะครับก็ไปเสมอกับยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับชกสี่ สิบสามจุดห้า กิโลนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนแสนเพชรสราชภูมินะครับที่นครราชสีมานะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมปี หกสิบเจ็ด ปลายปีที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงทั้งเวทีเมืองกรุงและเวทีภูธรนะครับก็แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชิคาระเป็นนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับอายุ สิบสี่ ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงดักเตะดักต่อยดักแทงนะครับไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับหกไฟหลังสุดสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับปัจจุบันนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สวนอาหารปีกไม้นะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับมีเสี่ยไพโรจน์หนองยานะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนทับหน้าซอเปมบุตรนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก สี่สิบสามจุดห้า กิโลหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนทับหน้าซอเปมบุตรที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก สี่สิบสี่ กิโลกรัมล่าสุดนะครับชนะคะแนนออโต้บูมเด็กเซียนนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก สี่สิบสี่จุดห้า กิโลกรัมเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดก่อนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองฝ่ายนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณแปดสิบไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณสามสิบไฟกระดูกการชกมวยทางด้านฝ่ายแดงชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงสี่สิบเอ็ดกิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินสี่สิบสี่กิโลกรัมคู่นี้ร่างกายดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับชิคาระส่วนหานปีกไม้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่สามฟอร์มหลังสุดนะครับก็จะชกที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์นะครับกระดูกดีก็จริงนะครับแต่ว่าเหลือจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับแต่ว่าได้มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรประมาณสองไฟในไฟล่าสุดนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับวันนี้จึงต้องต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับหนึ่งปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับหายเรือจากเวทีไปแปดเดือนก็จริงนะครับแต่ว่ามีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับกระดูกดีกว่าแน่นอนนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านชิคาระส่วนอาหารปีกไม้นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีครับมาถึงคู่ที่สองนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือลูฟี่ตองพัทลุงนะครับหรือว่าสอมงคลการช่างหรือว่าแจ็คกี้ยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินยออันดามันหรือว่าโดนัทยออันดามันนะครับหรือว่าฤทธิ์เสรีไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับลูฟี่ก็เป็นนักชกจากนครพนมนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงเข่าในล็อกลัดตีเหนียวนะครับหมัดศอกส่วนรุนแรงเก่ากระดูกดีและฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมที่สกลนครนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้เล็กแจ็คกี้ยิมนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสียตองพัทลุงให้การสนับสนุนสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่สี่นะครับมูลสังคิมสอวังเสือที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซค์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะนอกยกที่สี่พระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเปลวสีเงินเป็นนักชกจากจังหวัดพิษณุโลกวัยอายุสิบหกปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยมัดแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับมีคุณอนุวัฒน์แย้มสวนนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีหมูอันดามันนะครับให้การสนับสนุนนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเปลวสีเงินก็มีแพ้นอกยกที่สามเจริญพรใต้คู่บอลนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนพลัมสอสมหมายที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ล่าสุดนะครับชนะนอกยกที่สามนะครับพลัมสอสมหมายที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้สองชนะหนึ่งไฟครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละห้าสิบไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน ห้าสิบหก กิโลกรัมนะครับคู่นี้เวทปะทะของทางด้านฝ่ายแดงลูฟี่น่าจะเป็นเวทที่เต็มกว่านะครับคู่นี้ฟอร์มดีก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับฟอร์มสดสามไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับและเวทก็ดูเต็มกว่าด้วยนะครับกระดูกการชกมวยก็ดูว่าน่าจะชกมาก่อนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับฟอร์มเป็นรองนะครับสามไฟหลังสุดชนะเพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับกระดูกการชกมวยได้เปรียบนะครับฟอร์มสดเวทเต็มกว่าครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างเปลวสีเงินยออันดามันนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูฟี่ตองพัทลุงครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือวัชรพลสิงห์มาวินนะครับหรือว่าชอเพชรนรินทร์นะครับหรือว่าเอนนี่มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโบทีเด็ดเก้าเก้านะครับหรือว่ายูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับหรือว่าเทพบุตรนายาปักวิวขอนแก่นนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงวัชรพลเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวเปิดเกมเตะต่อยแรงคว้าคอแทงยัดไส้แรงหลักเหลี่ยมดีบุดุดันหมัดศอกส่วนอันตรายนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเสหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์โคชาสุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล สามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้นอกยกที่หนึ่งสิงห์โดมทองนกยีรัดกระบังที่ศึกวันลุมพินีชกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนหนึ่งอุบลทีเด็ดเก้าเก้าที่จังหวัดเชียงรายนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรชกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนหนึ่งอุบลทีเด็ดเก้าเก้าที่ทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซันโวเป็นนักชกจากจังหวัดขอนแก่นนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงบูดุดันนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับมีเสี่ยตีสอรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรผาแด่นจิตเมืองนนท์นะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเดือนจิตเมืองนนท์นะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนวูคงพักยกยี่สิบสี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะหนึ่งแล้วก็สรุปแพ้สองฝ่ายนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับส่วนสูงนะครับทางด้านฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงหกสิบห้ากิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่หกสิบห้าถึงหกสิบหกกิโลกรัมนะครับเวทปล่อยๆผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูเต็มกว่านะครับคู่นี้กระดูกมวยรวมไปถึงฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูว่าจะได้ใหญ่กว่านะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับผมดูว่าเวทเวทนี้นะครับน่าจะบีบบีบอยู่นิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าสามไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ทั้งสามไฟเลยนะครับไฟนี้ชกหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ก็บีบลงมาอีกหนึ่งปอนด์นะครับดูว่าเวทนี้ไม่น่าจะเป็นเวทธรรมชาติของทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับและวันนี้ดูเล็กกว่าด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเวทนี้น่าจะสบายๆกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านซันโวทีเด็ดเก้าเก้านะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่ที่สามนะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลสิงห์มาวินครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือลมอีสานต่อแย้มสวนนะครับหรือว่าเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนครต่อเพชรตะวันนะครับหรือว่าเพชรเมืองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับลมอีสานก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำปางนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับแข้งซ้ายแรงนะครับดักเตะดักต่อยดักแทงรุนแรงนะครับวงในขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดเลยนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อแย้มสวนนะครับมีคุณอนุวัฒน์แย้มสวนนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเด่นพึ่งหลวงสอนฤมลนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับวันนั้นเด่นพึ่งหลวงมาเข้าเวรแทนนะครับจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สามนะครับลูกคูณปอชัยสงครามนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเพชรชุมพรเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยกองทัพอากาศชกหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับวันนั้นมีเสียงโห่กดดันทางด้านลมอีสานด้วยนะครับแต่ว่าสยบเสียงโห่ได้นะครับวันนั้นก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรชุมพรไปแบบขาดลอยท้ายๆนะครับสยบเสียงโห่ไปได้นะครับก็ถือว่าไฟนั้นความเชื่อถือของลมอีสานไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็สยบข่าวลือไปได้นะครับชนะไปแบบขาดลอยท้ายๆนะครับเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มสดกองทางด้านฝ่ายแดงก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้งสามไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนครก็เป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดคว้าคอแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับกระดูกดีนะครับแต่ว่าเลือจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณสองปีเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ต่อเพชรตะวันนะครับมีทางด้านเพชรตะวันต่อเพชรตะวันนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตะวันก็มีชนะคะแนนเห่าดงเกียรติบ้านล่าที่นครศรีธรรมราชนะครับศึกสีโอปอพันธมิตรแดนใต้นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เวทีซีโอปอด้วยนะครับชนะเห่าดงแล้วก็คว้าแชมป์เข็มขัดมาครองได้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็พลิกชนะเพชรชาติชายปอพิมายเจิดจ้าที่จังหวัดชัยภูมินะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้วที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับชกหนึ่งร้อยสิบปอนด์เมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็ดูจะเลื่อมๆนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี้ชกมาคนละเป็นร้อยไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงห้าสิบสองส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม กิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้ฟอร์มสดร่างกายดีนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงเลยนะครับลมอีสานนะครับและช่วงหลังก็ชกที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนครนี่กระดูกใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า เรือจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณสองปีเต็มๆเลยนะครับช่วงหลังก็ไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรอยู่นะครับก็ถือว่าร่างกายดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงลมอีสานต่อแย้มสวนนะครับวันนี้ก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับลมอีสานต่อแย้มสวนนะครับร่างกายดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรนครต่อเพชรตะวันนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลมอีสานต่อแย้มสวนครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีนะครับเรือจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณแปดเดือนนะครับแต่ว่าได้มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรอยู่นะครับและกระดูกดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีคู่ที่สองนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับกระดูกการชกมวยชกมาก่อนนะครับฟอร์มสดนะครับและเวทพิกัดดูเต็มกว่าด้วยครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลูฟี่ตองพัทลุงครับคู่ที่สามชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับได้ใหญ่กว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูว่าเป็นน่าจะเป็นเวทบีบๆอยู่นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงครับวัชรพลสิงห์มาวินครับคู่ที่สี่หลังคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับลมอีสานต่อแย้มสวนกระดูกนี่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกที่เวทีเมืองกรุงตลอดนะครับผมดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงลมอีสานต่อแย้มสวนครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ